ถ้าคุณเป็นคนที่ต้องติดต่อธุรกิจเป็นประจำรวมถึงมีกิจกรรมทางสังคมอยู่บ่อยๆ และอยากจะได้รถ luxury car ไปใช้งานในราคาที่คุ้มค่าที่สุด มาดูที่ Big Auto ได้เลยครับ เพราะที่ Big Auto เรามีรถ Luxury Car ปีไม่เก่าไมล์ไม่เยอะให้เลือกมากมายหลายแบบครับ ไม่ว่าจะเป็นรถสไตล์สปอร์ตพรีเมียม SUV สุดหรูทั้ง Lexus กับ BMW ที่ดูแกร่งเหมาะกับการใช้งานในบ้านเราสุดๆ รถ Volvo ตระกูล XC เองก็ไฮเทคใช้ได้ครับ แม้กระทั่งรถสุดหายากอย่าง Porsche Cayenne รุ่นไฮบริดกับ Mercedes-Benz เอ เอ็ม จี โฟร์ แมติก ยังมีให้เลือกใช้งานเลยครับ หรือถ้าชอบรถสไตล์โฉบเฉี่ยวเร้าใจก็ต้องซีรีส์สามกับ A-Class และ อี เอส สามร้อย เอช เท่านั้นครับ บอกเลยว่าเท่เอาเรื่อง ส่วนรถยนตกรรมหรูเน้นความสมบูรณ์แบบที่นี่ก็มีให้เลือกเยอะครับ ไม่ว่าจะเป็น BMW Series เจ็ด ที่ใครก็อยากได้ไปใช้งาน ฝั่ง Mercedes-Benz เองก็มีรถ S-Class ส่งเข้าประกวดครับรถเรือธงของ Lexus เองก็หรูหราใช้ได้ และที่ขาดไปไม่ได้ Volvo เอส เก้าสิบ คันนี้ก็ไฮโซพอกันครับ พร้อมกันนี้เองที่ Big Auto ยังมีโปรโมชั่นส่วนลดของแถมอีกมากมายให้เลือกกันแบบจุใจ ถ้าหากสนใจรถ luxury car ที่ Big Auto แล้วก็ติดต่อมาได้เลยครับ